ครับ
เอา
ป้ากับไอ้ลูกเอาน้ำป้าให้กินได้ลุง
แต่คือเอาหน้าให้น้อง
ไหนได้เลย
เยอะหลายนั่งยันขาบ่หรอก คนนี้มาละ คำแพงคำแพงคำแพงพ่อลุงตัวนี้ คำแพงของพ่อลุงเพิ่นยกกันในห้องยันขาเนี่ยนั่งยันขาคือปานผู้บ่าวใช่ไหม
เกี่ยวคือขาวอะไรเกี่ยวฮะ
เขาเกิดกับลุงบ่ลูก
โอ้ยรอครั้งเว้ย
เขาคือลุงนี่จ้ะ
ที่ตาก็สวยค่ะที่ตาก็สวย
เอานั่งตรงนี้ก็ได้
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเดี๋ยว
เอาจะรีบดมสิลูก
ผมนี้ให้หล่อเลยนะ เดี๋ยวแบบนี้ยังไม่หล่อเลยใช่ไหม
เอา เอาน้องเอา
ไม่เคยหล่อใช่ไหม
เอาน้องเกี้ยวเอาน้องเกี้ยว
ไม่เคยหล่อใช่ไหม
ไม่เคยหล่อเลย
ที่ไม่เคยหล่อ
เนี่ยทำให้ลุงหล่อหน่อยเร็ว
ได้ ไม่หล่อ
เอาน้องเกี้ยวยืนนี่ยืนพื้นแล้วจะแข็งหรอ
เดี๋ยวตัด นี่ก่อนนะตัดหูก่อนตัดหูก่อน
ตัดหู
ไปเลยไปเลยไปนั่งเลยต้ม
เดี๋ยว
โตเกียวจะเอาอย่างหรอ พี่โตเกียวเอานี่ป่ะ เออนี่ไงนี่ไงนี่นี่เล่นนี่แล้วกัน
นี่เสร็จแล้วค่ะ
เล่นเลยเล่นเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เขาเสร็จแล้วเหรออู้หล่อหรือยัง
รอหรือยังคะ
หล่อหรือยังลุงหล่อหรือยังลุงหล่อหรือยัง
เดี๋ยวไม่เสร็จเลย
นี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หล่อหรือยัง
เสร็จแล้ว
เฮ้ยหล่อแล้วป่ะ
ได้ยังถ่ายรูป
เออถ่ายรูปไป
ต้องทำแบบนี้นะ เอาทำแบบนี้ เอาทำแบบนี้ แบบนี้ ทำแบบ ถ่ายรูปแบบแม่
ถ่ายรูปแบบแม่ ลุงมันจะเห็นเป็น
อีลุงถ่ายอีลุง
ลุงไม่ใช่ผู้หญิง
ไม่ใช่
ที่ทางไหน
อีลุงต้องถ่ายรูปกับแม่อีลุงก็บอกว่า
เออจะเอาถ่ายรูปกับแม่
อีลุงทำแบบนี้อีก เลย
พอหรือยัง เอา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 
ย่านี่มาแล้ว
เอา
อะไรยังไม่เสร็จเลย ยังไม่หล่อเลย
เอามาเซลฟี่มาเซลฟี่
ยังไม่หล่อเลย
โอ้ยังไม่หล่อ เอาดีอีกยังรอสัก
เดี๋ยวสีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอเล่นกระดาษแล้วลูก
อ๋อพยายเหรียญที่สูบหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เสร็จแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ดู
เออ โอ้รอแล้วยังอ้าวเป่าเป่า ไป เป่าผมไม่ลูกเอาปากเป่าหน่อยป่ะเฮ้ย
อาเกียว
รอหรือยัง รอหรือเปล่า รอหรือยัง
หัวหล่นหัวหล่น
เอา เอาหัว หล่นมาเลย
หัวหล่น
หัวหล่นที่เท้าลูกไม่ได้หัวหล่นเลย
นี่ก็จับตุ๊กตีไม่หัวหล่นอ่ะ
ไหนไม่หล่นเลย
ก็จับตุ๊กตีไม่เชื่อ
เออก็จับสิ
จับตุ๊กตี
เออจับโอ้หัวหล่นดีเลย คือบอกเป็นไง
พี่ลูกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วบ่ลูก
อ๋อแหละ แค่ขอถ่ายรูปหน่อย
เอามาถ่ายรูปเร็วเร็วเร็ว เอาน้องแก้วจะเอาอะไรน้องแก้ว
ถ่ายรูปกับแป้ง ถ่ายรูปกับน้ำ